สวยไหมทางเดิน เลื่อนมาดูดิ มันดู ไม่ค่อยโอเค เก็บ แต่งสวนกันนะคะทุกคน Hay Day ตอนนี้เลเวล 43 แล้วจ้า ตรงนี้มันดูโล่งๆเนาะ ดูบัตรกำนัลสิ ทีแรกตั้งใจจะเอาบัตรกำนัลไว้ซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคน แต่ว่า เอาไปใช้ซื้อของตกแต่งหมดเลยค่ะ อดตกแต่งไม่ได้ ตอนนี้เรามีเงินอยู่100,000แล้วคือของที่อยากได้อะมันต้องใช้บัตรกำนัลนะคะ มันต้องใช้
แม่มาสิ
ส่วนตัวเรียกว่าคริสตัล แต่ว่ามันเป็นบัตรกำนัล เรียกที่ถูกต้อง เราก็จะเรียก สีนั้นสีนี้
แม่ภาษีซ่อนหนูนอนหนูมองไม่ไหว
ระบายเลยลูกแม่เล่นเกมอยู่ แม่ตกแต่งสวนสวยๆ
แม่เอาไปศีรษะไหมแม่ แม่เอาไปศีรษะไหม
สวยลูกสวย
โอ้โห
ถ้างั้นเราก็จะเอาบัตรหน้าไปซื้อ เอาบัตรไปซื้อดีกว่าทุกคน ไหนอะ มันอยู่ตรงไหนอะ เหรียญทั้งหมด นี่ ทั้งหมด
ไปสิ
ไอดีแรกที่เล่นน่ะ 70 กว่า แต่ว่าจำไม่ได้ จำ รหัสอะไรอย่างนี้ไม่ได้ ก็เลยเริ่มเล่นใหม่ ของตกแต่งตามเทศกาลก็หายไปเยอะ แล้วก็ ห่างหายจากการเล่นไปหลายปีมากๆเลย น่าจะ อุ๊ย นานมากเลยค่ะ 4-5 ปีได้ ก็เลยมาเริ่มใหม่หมดเลยทีนี้
ลาป่า
แต่งสวนกัน ใส่ต้นไม้ให้ดูเขียวๆหน่อย ดอกไม้มันต้องรอรางวัลพิเศษค่ะ อยากได้ดอกไม้แบบสีสันสดใสอะ บางสวนดอกไม้สวยมาก แต่เขาก็เก็บไปเรื่อยอะเนาะ กว่าจะมีแบบ สวยๆอะไรเงี้ย ในพวกนี้อยากได้มากเลย ต้องใช้เวลานิดนึง เราเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เติมอัพเลย ใส่ต้นอะไรอะ ต้นสนอะ ใหญ่ไปไหมเนี่ย ต้นสนเล็กๆมีไหม อะไรอะลูกน้องคิดทำไม มันเสียงดังลูกค้า นี่ไงต้นสนเล็กทุกคน น่ารักอยู่นะ เอาอย่างนี้ไหม แทรกอย่างนี้เลยไหม อย่างนี้เลยปะ เอาเลยปะ อย่างนี้เลยไหม คือครั้งแรกที่เล่นอะ ไม่อยากให้มีต้นไม้ ตัดออกหมดเลย อยากให้ที่กว้างอะไรอย่างเงี้ย แต่พอ เล่นไปสักพักหนึ่งนานๆ อยากมีต้นไม้ค่ะทุกคน ชอบต้นไม้ไปอีกอ่ะ อยากได้ อยากให้มันแบบเขียวๆร่มรื่นอะไรแบบเนี้ย หนูอย่าแกล้งน้องสุการ์ด ไม่แกล้งน้องนะคะลูกขา ให้น้องด้วยอันนึงแบ่งกันค่ะลูกขา ไม่ได้นะคะลูกขา ต้องแบ่งปันนะคะ แม่ไม่ค่อยชอบนะเด็กขี้งกอ่ะ ก็กลายเป็นว่าแล้วก็สู้นะทุกคนแล้วก็ สู้มากในการ หาคิดตันอะไรเงี้ย เพื่อที่จะแบบ มาแต่งสวน น้องกัดดูดิใครมา น้ำแข็งหรือเปล่าลูก ก็คือทุกวันนี้เล่นไม่ได้สนใจเวลเลยทุกคน แต่ไอดีแรกอะคือทำยังไงก็ได้ให้เวลมัน ปลดล็อกไวๆ เราอยากได้ เครื่องทำนั่นทำนี่เราอยากเวลสูง แต่ว่าพอกลับมาเล่นรอบเนี้ย เราเน้นหาเงินเพื่อมาแต่งสวน สนองความต้องการอยากได้สวนสวยๆ คือ มันคิดคนละแบบกับครั้งแรกที่เล่นตอนนั้นน่ะ ก็เลยนั่นแหละ เน้นแต่งสวนเลย รอบนี้น่ะ มีเท่าไหร่ก็แต่ง มีบัตรกำนัลสี เยอะก็แต่งน้อยก็แต่งใช้แบบฟุ่มเฟือยอะ จะเก็บไว้ซื้อช้างม้า หมาอะไรงี้ก็ใช้หมดอะค่ะ ก็คือแบบ ไม่ได้ จริงจัง การที่จะต้องมีสัตว์เลี้ยงครบหรืออะไรคือ ขอแค่ให้ฉันได้ แต่งสวนอะไรอย่างเงี้ย คือก็โอเค
ไปสีส้มหนูหน่อยหนูไปไม่ไหว
ระบายเลยลูกค่ะ
มีอะไรเจอเนี่ย
ระบายเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
เนี่ย ชอบให้มันมีเขียวๆแล้วซึ่งตอนแรกคือไม่ชอบเลยนะไอดีแรกคือไม่ได้
ไปสีแล้วแม่ มี ออกไป
คลั่งไคล้ความเขียวหรือความ สวยงามของสวนเลย จะไปแบบ ต้องเลื่อนเวลนะ ฉันจะเอาเครื่องทำนั่นทำนี่ ฉันต้องมี คนอื่นมีอะไร ฉันก็ต้องมีอะไรแบบนั้นนะคะ แต่คือตอนนี้คือ โอ้ ฉันต้องการต้นไม้มาก เป็น อะไรที่ร่มรื่น แล้วคือ hayday เนี่ย เวลา มันจะมีหลายฤดูเนาะ มีฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิ ฤดู หิมะ ถ้าสมมติต้นไม้มันมีเยอะ ต้นไม้ ที่มันมากับ เนี่ย อันนี้คือต้นไม้ที่มากับเกม ที่เกมให้มา อะไรคะลูก
ไหน
เอาสีให้น้องสุการ์ดเอาสีให้น้องหน่อยลูก น้องสุการ์ดแบ่งสีให้น้องค่ะ ไปโน่นโน่นโน่นไงลูกขาไป แบ่งให้น้อง แบ่งให้น้องเลย น้องสุการ์ด น้องสุการ์ดแม่ไม่ชอบเด็กขี้งกนะแม่ซื้อให้ใช้ด้วยกันนะคะลูก
มาแม่ไม่ใช่ว่า
สุการ์ดแบ่งน้องอันหนึ่ง
<laughs>